ครับ สวัสดีครับ OHM Toys Channel นะครับ วันนี้มี Iron Man Mark 35 นะครับ Red Snapper มาให้ดูนะครับ เป็นตัวที่ใหญ่บึกบึนนะครับ เล่นกล้ามนะครับ ตัวนี้ ใหญ่ สมราคานะครับ ราคาไม่แพงนะ ตัวนี้อยู่ที่ 5,700 บาทนะครับ ผมได้ราคา มือหนึ่งที่ ลดราคามาจากราคาหน้าร้านนะครับ ก็จัดโปรนะครับจาก 6,500 นะครับ เหลือ 5,700 นะครับ เป็นตัวที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่กล้ามมันใหญ่มากนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับว่ามีหุ่นและมี ของแถมอะไรบ้างนะครับ มาดูกันครับ ครับก็เปิดกล่องเลยนะครับ ออกมานะครับ ก็จะเห็นตัวหุ่นที่มีขนาดใหญ่นะ ขนาดใหญ่มากนะครับ เต็มกล่องเลยตัวนี้ตั้งเป็นฉากก่อนนะครับ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีฐานแถมให้นะครับ เดี๋ยวมา unbox กันต่อเลยครับ ครับตัวหุ่นใหญ่สะใจจริงๆนะครับ ชอบมากนะครับ ครับมาดูในส่วนของคู่มือนะครับ คู่มือที่ ไม่ค่อยจะแกะกันนะฮะ ต้องอ่านทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวหุ่นเกิดความเสียหายได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ครับก็แกะเลยนะฮะ ก็เป็นแบบกระดาษนะฮะ ธรรมดานะครับ ก็บอกวิธีการใส่ฐานนะครับ ทั้งแขนแล้วก็ ด้านหลังนะครับ แล้วก็การขยับต่างๆนะครับ เดี๋ยวขอกางแบบเต็มๆก่อนนะ ด้านหลังไม่มีอะไรนะ เป็นแผ่นกระดาษแบบ ตามราคาเลย <laughs> นะครับ ก็แขนนะฮะสามารถปรับ ได้ 90 องศานะครับ ขานะฮะ แล้วก็การยกขาต้องระวังนะครับ สามารถเอาหัวโทนี่ใส่ได้ แต่เราไม่มีนะฮะ หัวสามารถถอดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับส่วนที่แถมมาอีกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฐาน มีแค่นี้จริงๆครับ คู่มือกับฐาน ฐานก็เปิดไฟไม่ได้นะ ฐานนะครับ ใหม่กิ๊กๆเลยนะ ครับ ฐานเป็นแบบเสียบ เป็นแบบเสียบนะฮะ ก็สามารถเสียบเข้าไปที่ฐานแค่นั้นนะฮะ เสียบเข้าไปได้เลย นี่นะครับ ฐานก็ไม่ได้แถมให้นะ ฐาน นะครับ ก็ตัวหุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงก่อนดูรายละเอียดของหุ่นนะครับ ว่า มีความสูงเท่าไหร่ก่อนนะครับ ครับในส่วนของตัวหุ่นนะครับ ก็มีความสูงอยู่ที่ 34 ครึ่งนะ34 ครึ่งถือว่าสูงมากนะครับ สูงเท่ากับทาง ตัว War Machine เลยนะครับที่เคยรีวิวไปนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับว่าหุ่นจะสวยขนาดไหนนะครับ ครับในส่วนของรายละเอียดนะฮะหัวนะฮะ ทำมาสวยงามมากนะครับถอดหน้ากากไม่ได้นะ ครับถอดหน้ากากไม่ได้หันได้แค่นี้นะฮะเพราะติดด้านข้างนะครับ ส่วน หน้าอกดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับหน้าอกนะฮะ สวยงามมากนะครับ ดูเหมือนมีโชคเนาะที่เอวนะฮะ สวยๆนะครับ ขา หุ่นไม่หนักเท่าไหร่นะครับมันเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่ die-cast นะครับถ้าเป็น die-cast ผมว่าตัวน่าจะใหญ่กว่านี้นะ ตัวน่าจะใหญ่สะใจเลยนะ ใหญ่กว่านี้อีกหน่อย แขนนะ ถึงไม่ใช่ die-cast ผมว่าตัวมันก็ใหญ่นะ ชอบอะไรที่ตัวใหญ่ๆนะเวลายืนที่ตู้นี่โอ้โห เต็มตู้เลย แขนนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆรายละเอียดสีสวยงามนะครับ ด้านหลัง ด้านบน นะครับ สวยนะผมว่า เหมือนรถเฟอร์รารี่เลย <laughs> ครับด้านหลัง ขานะฝ่าเท้า ยังลงรายละเอียดเลยนะครับ ปี 2014 โอ้โหตัวนี้นานมาก นะ เป็นมือหนึ่งที่นานจริงๆนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของการขยับแข้งขยับขากันนะครับว่าจะ ขยับได้เท่าไหร่นะ ครับก็ จากที่เริ่มจากหัวแล้วเนาะ มาที่เอวนะฮะ เอวไม่สามารถนี่ได้แล้ว ขยับ นะครับขยับ ในส่วนนี้นะ แขน นะขยับไปก็ลุ้นไปแขนนะครับ ตัวนี้ก็ดึงได้นะ ครับต้องระวังสปริงหลุดด้วย นะครับ แขนนะครับก็สามารถงอได้เล็กน้อย งอได้เล็กน้อยนะครับ มือนะฮะ มือนะครับสามารถ หนีบได้นะครับ หนีบได้นะครับแล้วก็ มือในนี้สามารถหมุนได้นะ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับมือในนี้หมุนได้90องศา นะครับ ตรงจุดนี้นะฮะ แล้วก็นะฮะ ขานะแขนนิดนึงนะฮะแขนตัวนี้สามารถนะฮะ หมุนได้นะครับ แขนนะครับสามารถหมุนได้นะหมุนได้รอบเลยนะครับ เป็นบอลจอยนะครับหมุนได้รอบแต่ว่าจะติดตรงนี้หน่อยนะครับติดไหล่ตรงนี้หน่อยนะครับ โยกได้นิดหน่อยนะครับ ขานะครับ สามารถยกได้ตัวนี้ปรับได้เนี่ย นะได้นิดหน่อยนะ ขึ้นมาได้ เท่านี้นะฮะ สามารถงอได้ไหมนะ งอได้ นะครับ แต่ขยับได้ไม่เยอะเท่าไหร่ นะ ฝ่าเท้าล่ะสามารถหมุนได้ไหม ปรับได้ไหม ได้นะฮะ สามารถไปด้านหน้าด้านหลังได้ไหมได้นะครับ นี่เปิดได้ เปิดได้นะ ได้นะครับ สามารถเอนเท้าไปด้านหลังได้ไหมนะยกข้างๆได้ไหมนะ ยกได้ไม่เยอะนะเอนไปหลังได้ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ ตามขนาดของหุ่นด้วย <laughs> ติดนะฮะในส่วนนี้นะครับยกได้แค่นี้นะครับข้อควรระวังนะเวลายกต้องดันลงก่อนนะ ดันลงก่อนนะยกได้ ช้าๆไม่ต้องฝืนมากนะครับ ตัวนี้นะ ครับ ระวังถลอกด้วยนะระวังสีถลอกด้วยนะครับเวลายกนะครับต่างๆนะ เพราะตอนนี้มันจะไม่มีตัวเปิดเอวอะไม่มีนะด้านหลังก็ไม่มีนะ ด้านหลังไม่มีตัวเปิดเอวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใส่ฐานนะครับในส่วนของมือ หัวแล้วก็หน้าอกนะครับ ครับขอเริ่มจากมือก่อนนะครับ ครับขอเริ่มจากมือก่อนนะครับมือก็จะใส่อยู่ตรงจุด นี้นะ ครับเราจะเห็นตัวน็อตนะฮะ ตัวนี้เขาใส่ฐานมาแล้วนะครับเราก็ดึงตรงสลักนี้ออกได้เลยนะครับ สวิตช์ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวทำการดึงเลยนะครับในส่วนของตัว นี้นะดึงออกมาแล้วนะครับ ลองเปิดสวิตช์ดูเนี่ยผ่าน ไปหรือยังนะฮะ ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับ ครับก็เริ่มจากเปิดไฟที่หัวก่อนนะ ที่หัวนี่ถอดออกมาได้เลยนะครับนั่น เอ้ย นะครับ เดี๋ยวจับหุ่นยืนดีๆนะ หัวนะครับก็ถ่านใส่ตรงจุดนี้ เปิดสวิตช์นี่ เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะ นี่ จะเห็น ไฟอาจจะไม่แรงนะ <laughs> ที่หัวนะครับ โอเค นะ ด้านหน้าด้านหน้าอกนะฮะ เปิดด้านหลังนะครับเปิดตรงนี้ นะครับ เปิดได้เลยนะครับ นี่แรง สะใจนะ มือนะครับ เดี๋ยวมือยกมือเปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ สวิตช์ นะครับเบามาก นะครับ มือด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ เดี๋ยวจับหุ่นแป๊บหนึ่งโอเคครับ ผมเห็นในคลิปนะฮะเขาถอดแขน เหลือแต่แขนที่แบบเอานี้ออกนะฮะเหลือเฉพาะแขนแค่ตรงเนี้ย ก็สวยดีนะ แต่ว่ามันต้องแกะนะครับในส่วนของแขนตรงเนี้ย นะครับแต่ผมว่ามัน แกะแล้วออกมามันก็เสียนะไปติดกาวก็ได้แต่มันก็จะเสียหุ่นไปเลยมือหนึ่งนะครับ ก็ไม่แนะนำนะ แต่ถ้ามีสองตัวก็ทำไปเถอะ <laughs> นะครับ ก็ตัวนี้นะครับได้มา ผมถือว่าเอามาตั้งโชว์นะครับกับตัว ไดแคสนะครับเพราะตัวมันใหญ่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเอา ไอรอนแมน นะฮะ Mark อื่นๆมาตั้ง คู่กันดูนะครับว่าจะใหญ่กัน กว่ากันแค่ไหนนะฮะ ครับก็ มาตั้งกับไอรอนแพทริออตนะฮะ ภาค สุดท้ายเลย Endgame นะครับแล้วก็ตัวสไปเกอร์นะครับ นะตัวใหญ่ๆที่ผมรีวิวไป ผมว่า โอเคเลยนะขนาดนี้มันยืนด้วยกันได้อะนะครับความสูงก็สูงด้วยนะครับสูงกว่า ตัว ไอรอนแพทริออตนิดนึงนะครับประมาณครึ่งเซนนะถึง1เซนนะครับ ก็ใกล้เคียงกับตัว ไบเกอร์ด้วยหน้าอกอะไรแขนอะไรก็ใหญ่นะฮะผมชอบตัวใหญ่ๆ เข้ากันเลยนะครับในส่วนของ ตัว ไอรอนแพทริออตนะครับแล้วก็ตัวสไปเกอร์นะครับก็เป็นอะไรที่ น่าสนใจนะก็แนะนำนะครับเผื่อใคร ต้องการนะครับมือหนึ่งก็พอดีผมได้มาราคาถูกเนาะเขาจัดโปรนะจาก 6,500 นะครับเหลือ 5,700 นะครับจริงๆหน้าร้านขาย 5,900 นะครับเขาลดให้เหลือ 5,700 นะครับตัวนี้ ก็เป็นตัวเหลือมี2ตัวนะครับร้านอินทอยโคราชนะครับ มี2ตัวนะอีกตัวหนึ่งโชว์นะอีกตัวนี้อยู่ในกล่องนะครับก็ ลองดูนะครับเผื่อเป็นอะไรที่คนชอบตัวใหญ่ๆกล้ามบึกๆนะครับหรือจะมาแต่งแขนใหม่ก็ได้แขนมันก็ถอดได้นะ แต่งแขนให้มันดู อีกแนวหนึ่งก็ได้นะครับก็ทำได้นะครับ ครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสนใจก็ ไป ดูในคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของ รีวิวนะฮะแนะนำร้านอินทอยนะครับ ของโคราชนะที่เซ็นทรัลนะครับลองดูนะครับครับคลิปนี้สวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เพงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า